สวัสดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศดีจ้ายามมื้อเช้า ตื่นแต่เช้าๆ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง ป้อมเห่าหยังยามมื้อคืน บ่ได้หลับบ่ได้นอนเห่า เก็บผักไว้ใส่นึ่งปลาพี่น้อง นึ่งปลามื้อวานนี่ล่ะ
แต่บ่ฮู้จัก
กินข้าวเช้าแล้วก็พาออกมาเบิ่งสวนพี่น้อง มื้อวานนี่เฒ่าพ่อลาวมาม้างโพนหม่องนี่ ม้างเตาถ่าน ม้าง เอารถไถออกมาม้างเตาถ่านหม่องนี่ ออกเบิด บ่ได้ออกมาเบิ่งนำเพิ่นมื้อวาน ออกมานามื้อนี้ เอ้า ลาวย้ายกอไผ่ออกมา เป็นจั่งใดพี่น้อง ข้าวโพดบ่รู้คืองามไวคักแท้ อีหล่ามาพี้แล้ว บ่ได้มานาอาทิตย์กว่า ข้าวโพดเพียงแอวแล้ว งามไวคักเขียวปื้อๆอยู่ อันนี้เพิ่นเอาอันนั้นเด้อจ้าใส่ปุ๋ยหมักเด้อบ่แม่นอันเพิ่นบ่ได้เอาปุ๋ยเคมีใส่เดะ เพิ่นใส่ปุ๋ยหมักแล้วก็ใส่ขี้ไก่
แม่
จ้า
ไปไหมเนี่ย
บ่แม่นท่วมหัวโฟกัสล่ะบ่ โฟกัสย่างเข้าป่าข้าวโพดดูไปเบิ่งดูท่วมหัวบ่ ย่างเข้าไปดู เพิ่นแม่เข้าไปในป่าข้าวโพดพู้นแหม อิหยังถึกตา อุ้ย เออย่างเข้าไปดู พอละอย่าเข้าไปไกลหลายมันแดดร้อนโอ้ยสิท่วมหัวโฟกัสล่ะพี่น้องกกข้าวโพด อีหล่าย่างยับออกมาลูกมันแดด พาออกมาเบิ่ง เจ้าของก็บ่ได้ออกมาออกมาบัดนี้เหลียวมาโอ้ งามไว
นี่ทุกคน เริ่มกดไลค์กดแชร์กดลิงลิงด้วยนะคะบ๊ายบาย
ออกมาทุ่งมื้อนี้ก็เริ่มสิแปลนเบิดแล้วพี่น้อง เขาเจ้าก็เอารถมาเกี่ยวข้าว เดี๋ยวไปทุ่งใดก็เริ่มสิ แล้วแล้ว เหลือแต่ทุ่งที่เพิ่นใช้คนเกี่ยวอะเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งพี่น้องพอให้เซาคิดฮอดทุ่งท่าฮอดทุ่งฮอดท่า เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาออกมาเบิ่งใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า มื้อนี้เข้าเมือซะก่อน ลาไปก่อน มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าหวัดดีจ้า